สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมและเราได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าคำถามในรายการของเราทุกๆคำถามก็มาจากท่านผู้ชมทางบ้านนั่นเอง เพียงง่ายๆครับ ส่งคำถามของท่านมายังอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้แหละครับ เราจะนำคำถามของท่านมาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษ นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามที่จริงๆอ่านจบแล้วก็น่าเห็นใจนะครับหมอ แต่ว่าเขาส่งมาบอกชีวิตเขาตอนนี้เนี่ยมีสิ่งที่อยากทำอยู่สองอย่างนะ แต่ก็ยังลำบากใจ อย่างแรกก็คือเขาเนี่ยตัดสินใจว่าเขาอยากจะมีโอกาสสร้างอนาคตกับการทำธุรกิจขายตรงของกิฟฟารีนเนี่ยแหละนะครับ กับอย่างที่สองเนี่ยเขามีปัญหากับแฟนและกำลังหาวิธีบอกเลิก พอไปปรึกษากับเพื่อน เพื่อนก็แกล้งแซวมาเล่นๆ บอกว่าโอ๊ย ถ้าไอ้ประเด็นหลังเนี่ยอยากเลิกกับแฟนเนี่ยง่ายนิดเดียว แค่ลองไปชวนแฟนทำธุรกิจขายตรงเนี่ยรับรองได้เลิกกับแฟนแน่ เขาก็เลยบอกว่าดูแล้วเนี่ยมันขัดแย้งกันนิดนิดนิดนึง เพราะว่าในใจอยากทำธุรกิจขายตรง แต่พอเห็นเพื่อนพูดแบบนี้ปั๊บเนี่ยแปลว่าขายตรงเนี่ยมันในสายตาของคนอื่น มันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่น่าสนใจอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
อืม อันนี้อยากจะบอกว่าอยากจะตอบแบบพี่สอนน้องมากกว่านะคะอาจารย์เอกนะคะ
ครับ
เรื่องอยากทำ Giffarine กับเรื่องอยากเลิกกับแฟนเนี่ย ขอให้แยกออกจากกัน มันเป็นคนละส่วนนะคะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดคุณอยากทำ Giffarine เพราะคุณมองเห็นอนาคต คุณมองเห็นโอกาส คุณมองเห็นความเป็นไปได้ และคุณได้ศึกษางานนี้แล้วคุณชอบคุณเริ่มต้นเลยนะคะ
ครับ
มีกำลังใจเยอะแยะมากมายที่จะสนับสนุนคุณ ทั้ง upline ทั้งบริษัท ทั้งผู้บริหาร และก็สิ่งต่างๆดีๆที่คนใน Giffarine สามารถจะสร้างให้เติบโตได้
ครับ
แต่ส่วนอยากเลิกกับแฟนเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคุณถึงอยากเลิกกับแฟน
อืม อันนี้อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวของเขาด้วยนะ
อ่าอาจจะเป็นปัญหามากมายไอ้การอยากเลิกกับแฟนนั้นน่ะ
ครับ
มันก็มีทั้งสิ่งที่ถ้ามองแบบพี่ พี่มองน้องอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องไตร่ตรองให้ดีว่าอยากเลิกจริงๆหรือเปล่า
ครับ
มันสมเหตุสมผลไหม ได้คบหากันมานานจนแน่ใจแล้วหรือยังว่าคบกันต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
ครับ ครับ
ไม่ใช่ใช้อารมณ์ชั่ววูบโมโหกันงอนกัน
ครับ
แล้วเอาสิ่งนี้มา ส่วนเรื่องบอกเพื่อนแซวว่า เออถ้าอยากเลิกกับแฟนเนี่ย ให้ชวนมาทำขายตรงเนี่ย จะได้เลิกแน่นอนเนี่ยไม่แน่นะคะ
ครับ อืม
เพราะบางทีแฟนอาจจะชอบก็ได้นะคะ
ครับ
มีไม่น้อยเลยใน Giffarine นะคะ ที่อาจจะมาเจอกันใน Giffarine แล้วก็โดยที่ทั้งคู่ทำ Giffarine แล้วอยู่คนละสายงานแล้วมาชอบพอกันจนกระทั่งแต่งงานกันในที่สุด หรือว่าบางคนเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาทำก่อน และในที่สุดพอเริ่มประสบความสำเร็จสามีหรือภรรยาเนี่ยก็มาช่วยตาม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จริงหรอกว่าทุกๆคนจะไม่ชอบธุรกิจเครือข่าย มันอยู่ที่พฤติกรรมมากกว่านะคะ
อืม
แต่ถ้าเป็นพฤติกรรมที่ว่าคุณมีแฟนคบหากันดี แล้วพอคุณมาทำ Giffarine แล้วเนี่ยคุณทอดทิ้งเขา คุณละเลยเขา คุณไม่ให้เวลาเขา หรือกระทั่งคุณไปมีคนอื่น อันนั้นก็จะได้เลิกกันเหมือนกัน
ครับ
จริงไหมคะเพราะฉะนั้นสองประเด็นนี้มันแยกแยะออกจากกันโดยสิ้นเชิงนะคะ
ครับ
ทั้งสองประเด็นนี้คุณต้องใคร่ครวญให้ดีนะคะ และอย่าเอามาปนกัน และใช้สติให้มากๆ ตอบตัวเองว่าอะไรกันแน่คือสิ่งที่เราคิดว่าเหมาะสมสำหรับตัวเอง
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแยกออกจากกันซะนะครับ สองประเด็นนี้เป็นคนละเรื่อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันคำพูดของเพื่อนเนี่ยอาจจะเป็นคำพูดที่เพื่อนเองก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์มากเป็นไปได้นะครับ
คงแซวเล่นอะไรอย่างว่า
คงแซวเล่นๆนะครับ แล้วก็หลายๆ
ค่ะ
หลายๆท่านที่ที่ได้มีโอกาสอยู่ในแวดวงของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราจะค้นพบว่ามีจำนวนมากที่ทำร่วมกันกับแฟนนะครับแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้ดีด้วย
ใช่ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าช่วยยืดอายุชีวิตคู่ครับคุณหมอ เพราะเขาบอกว่าคนสองคนพอได้มาทำธุรกิจด้วยกัน
ใช่ค่ะ
พูดภาษาเดียวกัน คุยเรื่องเดียวกัน เขาบอกกลับได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ก็เลยทำให้ได้เขาเรียกว่าสายสายสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นด้วย
เอาเป็นว่าไปคิดให้รอบคอบนะคะถ้าจะทำ
ครับ
Giffarine ไม่ต้องคิดมากตัดสินใจทำได้ค่ะแต่เรื่องเลิกกับแฟนเนี่ยอยากให้กลับไปคิดให้รอบคอบจริงๆนะคะ
ครับ
เพราะบางทีเนี่ยความรักที่สร้างกันมาทนุถนอมกันมาเนี่ยคุณตอบตัวเองได้แน่ๆแล้วเหรอว่าคุณเดินต่อไปด้วยกันไม่ได้
ครับ
นะคะ
ยังไงลองฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วครับ พบกับรายการ CEO Talk ได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมและคุณหมอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ